คุณพึ่งนภาคะถือว่าเป็นวันแรกนะคะที่ฉันรายงานข่าวโดยที่ไม่ต้องสวมหน้ากากอนามัย N95 ค่ะเนื่องจากเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะจังหวัดเชียงใหม่มีฝนตกลงมาจึงทำให้ท้องฟ้าวันนี้ค่าฝุ่น PM 2.5 นะคะไม่ได้สูงกว่าหลายๆวันที่ผ่านมาค่ะขณะที่สถานที่วัดวาอารามรวมไปถึงจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้เรียกว่าเตรียมพร้อม 100% แล้วนะคะในการรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติแต่เมื่อเรามาดูยอดจองโรงแรมนะคะกลับว่าปีนี้ยังคงมีไม่ถึง60%นั่นก็เป็นเพราะว่าบางส่วนมีผลจากฝุ่น PM 2.5 วันนี้จึงทำให้ผู้ประกอบการนะคะเรียกร้องให้รัฐมีความจริงใจในการแก้ไขปัญหาเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการเดินทางมาที่จังหวัดเชียงใหม่ตลอดทั้งวันเช้านี้กันก่อนค่ะซึ่งเมื่อเช้าที่ผ่านนะคะทีมข่าว ThaiPBS ค่ะไปสำรวจการเดินทางกลับต่างจังหวัดบริเวณที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดเชียงใหม่ค่ะพบว่าวันนี้มีประชาชนทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนากันอย่างคึกคักรวมไปถึงนักท่องเที่ยวด้วยนะคะบางบริษัทให้บริการรถเมล์ตอนนี้ก็มีบางส่วนนะคะที่มีการเพิ่มรอบรถพิเศษให้กับนักท่องเที่ยวที่อาจว่าจะตกค้างในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ด้วยค่ะส่วนบรรยากาศตามวัดวาอารามสำคัญนะคะเราไปสังเกตการณ์ที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งไฮไลท์นะคะที่ทีมข่าว ThaiPBS จะมาปักหลักทำข่าวในวันที่ 13 นี้มีการเตรียมสถานที่ค่ะเพื่อที่จะทำพิธีพุทธาภิเษกน้ำทิพย์แจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวชาวไทยและก็ชาวต่างชาติจำนวน 17,728 ขวดด้วยกันตั้งแต่วันที่ 12 เมษายนนี้นะคะซึ่งแม้ว่าสงกรานต์ปีนี้จังหวัดเชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชมคะจะมีการเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาเล่นน้ำสงกรานต์ตามธีมในปีนี้เลยกลับมาเที่ยวสงกรานต์นะตามนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลนะคะแต่ว่าปัญหาฝุ่น PM 2.5 อย่างที่เราเห็นในหลายวันที่ผ่านมาแน่นอนค่ะว่าสร้างความหนักใจให้กับผู้ประกอบการโรงแรมเพราะว่ายอดจองโรงแรมปีนี้ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าบางแห่งนั้นลดลงค่ะซึ่งวันนี้ผู้ประกอบการโรงแรมในเขตเทศบาลเมืองออกมาสะท้อนถึงปัญหานี้นะคะว่าพวกเขาบอกว่าที่ผ่านมารัฐบาลต้องการกระตุ้นการท่องเที่ยวพวกเขาเห็นด้วยค่ะให้คนเดินทางมาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่แต่กลับไม่ได้มีความจริงใจในการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศรัฐลำดับความสำคัญในการแก้ไขปัญหาไม่ถูกต้องไม่ตรงจุดเพราะท้ายที่สุดแล้วนักท่องเที่ยวก็ไม่อยากมาเที่ยวเชียงใหม่หากฝุ่นพิษยังปกคลุมเมืองในเวลานี้ค่ะ
ซึ่งผมเข้าใจนะ เพราะว่าจะ GDP ของการท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็น GDP หลักหนึ่งของเมืองไทย แล้วก็ดีใจว่าไม่ได้ถึงกับทอดทิ้งกัน ดังนั้นมีซอฟต์พาวเวอร์เราพยายามช่วยทางเหนือ แต่ priority มันก็ยังควรจะเป็นการจัดการเรื่องฝุ่นก่อน เพราะว่าถ้าอันนี้มันมาตั้งแต่ช่วงโควิดแล้วที่เริ่มเห็นมาหนักๆ แล้วมันก็ลากมาเรื่อยๆ ถ้าเราโปรโมทไปใช่ไหมครับ เรื่องของการท่องเที่ยวพยายามดันซอฟต์พาวเวอร์ในส่วนเนี้ยแต่เดียวกันข่าวก็ออกไปต่างประเทศว่าเนี่ยอันนี้คือ burning season ของไทยนะ คุณอย่ามา อันนั้นมันก็เหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนเอาตักเหมือนเราตักน้ำลงไปใส่ทรายอ่ะมันก็ซึมหายไปดังนั้นมันต้องแก้ไขไปตามลำดับ
คุณผู้ชมคะนับว่าฝนที่ตกลงมาเมื่อวานนี้นะคะทำให้จังหวัดเชียงใหม่มีอากาศกลับมาที่สดใสแม้ว่าจะไม่เหมือนเดิมนะคะแต่ก็ช่วยที่จะลดฝุ่นมลพิษทางอากาศให้เบาบางลงได้มากเลยทีเดียวค่ะแน่นอนนะคะว่าหากฝนยังตกลงมาอย่างเรื่อยๆนะคะก็น่าจะทำให้คุณภาพอากาศในจังหวัดเชียงใหม่ดีขึ้นแล้วก็การจัดงานเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่จะเริ่มต้นในวันพรุ่งนี้วันที่ 12 เมษายนนี้แล้วแน่นอนค่ะว่าหลายโรงแรมตอนนี้ยอดจองนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวไทยยังไม่ได้ตัดสินใจท้ายที่สุดแล้วจะมาเชียงใหม่หรือไม่เพราะว่าก่อนหน้านี้1สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะคุณนภาพึ่งมาคะอย่างที่ฉันรายงานไปคือว่าฝุ่น PM 2.5 ในจังหวัดเชียงใหม่ยังคงพุ่งสูงแล้วก็เพิ่งมีอากาศที่ค่อนข้างที่จะสดใสคือวันนี้เป็นวันแรกหากชาวไทยอยากจะเดินทางมาที่นี่ก็คงจะใช้ช่วงเวลานี้ในการตัดสินใจมาเที่ยวสงกรานต์ที่ปีใหม่ค่ะ
ขอบคุณคุณจิรพรค่ะ